สวัสดีค่ะ แอดวานค่ะ จากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะคะ เราเดินทางมาด้วยกันจนถึงตอนที่ 47 แล้วนะ สำหรับซีรีส์จีนเรื่องหมาป่าจอมราชันนะคะ ตอนนี้คือตอนที่ 47 เนี่ย น้ำมันก็จะเยอะนะคะ <laughs> แต่เป็นความหวานค่ะ เป็นน้ำหวานนะคะ คือมีฉากโรแมนติกนะคะ ฟินฟินจิกหมอน ระหว่างพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ เยอะเลยนะคะ ตอนที่ 47 แล้วก็แอดเลยต้องแบบซาวน้ำออกบ้างนะคะ เวลาเล่าเนาะ เพราะเล่ายังไงมันก็จูจีไม่ได้อย่างกับพระเอกนางเอกอะนะคะ เราก็คัดเอาแต่ใจความสำคัญมาแล้วกันนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คือชูโยเหวินน่ะและหม่าไจ่ชิงอ่ะก็อยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุขค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของสองเรานะคะ ก็สุขสุดๆค่ะ ทั้งพระเอกนางเอกนะคะ เอะอะซบค่ะ เอะอะกอดค่ะ แล้วก็เอะอะก็จุ๊บจุ๊บกันน่ะนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้กันนะ แค่นี้ไม่ได้กันนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นรอยยิ้มนะคะของเจ้าหลางจ่ายนะคะ มากเป็นพิเศษใน episode ที่ 47 นี้นะคะ ส่วนท่านผู้ชมสายหวานนะคะ ต้องโน้ตไว้นะคะว่าเข้าไปดูตอนที่ 47 นะคะ ย้ำนะคะ ตอนที่ 47 นะคะ สำหรับท่านผู้ชมสายหวานนะคะ นี่นางเอกนะคะ กับพระเอกอ่ะก็จูจีกันแบบหวานๆค่ะ จากนั้นหม่าไจ่ชิงกับชูโยเหวินนะคะ ก็คุยกันเรื่องเย้าจีค่ะ ประมาณว่า นางเอกของเรานะคะ ก็พูดถึงเย้าจีนะคะ ว่ารักชูโยเหวินมากเลย และนางทำทุกอย่างเพื่อท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อชูโยเหวินได้ยินนะคะ ได้ยินหม่าไจ่ชิงพูดอย่างนั้นนะก็ยิ้มค่ะ แล้วก็ถามหม่าไจ่ชิงว่าแล้วจี้ชงล่ะ หม่าไจ่ชิงก็เช่นเคยค่ะ ก็ชะงักไปนะคะ แล้วก็เงียบลงค่ะ นี้ชูโยเหวินนะคะ ก็เห็นหม่าไจ่ชิงอ่ะเงียบไป ก็เลยพูดขึ้นว่าข้าล้อเจ้าเล่น ข้ารักเจ้าเหมือนเดิม แล้วก็มีแต่จะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ใจความสำคัญต่อมาก็คือตอนนี้ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ของจีนแล้วนะคะ หม่าไจ่ชิงก็เลยทำอาหารนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะเส้นก๋วยเตี๋ยว โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อฉลองกับชูโยเหวินนะคะ แบบที่พวกเขาอ่ะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่พลัดพรากจากกันตอนที่เป็นเด็กไปอ่ะนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 1 ปีพอดีที่ได้มากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ นี้สายตาของหม่าไจ่ชิงอ่ะก็เศร้านะคะ เพราะนางรู้ว่านี่เป็นวันแห่งความรักวันสุดท้ายแล้วนะคะ ระหว่างเขาสองคนปีสุดท้ายนะคะ ระหว่างเขาสองคนนะคะ คือชูโยเหวินนะโดนพิษไง แล้วก็จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ 6 เดือนเท่านั้นนะ อันนี้เราจำกันได้เนาะจากตอนที่ผ่านๆมา นี่ชูโยเหวินนะคะ เขาก็เดินค่ะ เดินเข้ามากอดหม่าไจ่ชิงนะคะ แล้วก็พูดปลอบใจหม่าไจ่ชิงว่าสุดท้ายปลายทางของข้าคือตาย คือตอนเขาพูดนะคะ ตอนเขาพูดประโยคนี้ ชูโยเหวินก็กอดหม่าไจ่ชิงแน่นมากเลยค่ะ คือตอนที่พูดว่าสุดปลายทางของข้าคือตายนะคะ แล้วก็ชูโยเหวินก็พูดต่อว่าสุดปลายทางของเจ้า เจ้าต้องมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วจังหวะที่พูดตรงนี้ชูโยเหวินก็คลายมือออกจากร่างของหม่าไจ่ชิงนะคะ ก็คือมันเป็นเหมือนทั้งภาษาพูดและภาษากายนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูกันนะคะ คือมันเป็นภาษากายที่ดีมากเลยล่ะ ต่อมานะคะ ชูโยเหวินน่ะก็พูดต่อค่ะว่าข้าต้องการให้เจ้านะคะ เจ้าคือหม่าไจ่ชิงมีชีวิตอยู่อย่างต่อไป มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ นี่พอหม่าไจ่ชิงได้ยินที่ชูโยเหวินพูดนะคะ หม่าไจ่ชิงอ่ะ ก็เข้ามากอดชูโยเหวินค่ะ แล้วก็เลียนแบบนะคะ แล้วก็รัดแน่นเลยนะคะ รัด ชูโยเหวินแน่นเลย แล้วก็พูดขึ้นว่าข้าจะไม่รักใครอีกนะคะ จะไม่มีใครอีก ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยู่แล้วนะคะ ชูโยเหวินก็กอดหม่าไจ่ชิงอีกค่ะ แล้วก็โชว์นะคะ ควักสร้อยคอของตัวเองที่หม่าไจ่ชิงเคยให้เขาไว้ ตั้งแต่ตอนเด็กออกมานะคะ เอามาโชว์ แล้วก็บอกหม่าไจ่ชิงว่าเนี่ยข้าใส่ติดตัวข้ามาตลอดเวลานะคะ ก็คือแบบ ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือแบบเราก็คนดูก็สลบไปเลยค่ะ <laughs> หวานมากค่ะ หวานมาก อ่ะ ตัดมาค่ะ ตัดมาที่ทางคนชั่วบ้างนะคะ ชูโยกุยจ้า นอกจากจะให้ขันทีนะคะ วางยาพิษฮ่องเต้ฉุขุยไปแล้วนะคะ แต่ขันทีอ่ะดันถูกเย้าจีจับได้นะคะ อย่างที่แอดหวานเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็เลย ชูโยกุยค่ะ ก็เลยไปจับจาง ไปจับคนสนิทของเย้าจีมานะคะ ตอนแรกนึกว่าจะฆ่าให้ตายซะแล้วไม่ตายนะคะ ก็ส่งคนนะคะ ก็นอกจากจะที่ทำร้ายคนสนิทของเย้าจีแล้วอ่ะ ชูโยกุยนะคะ ฆ่าชูขุยนะคะ พอฆ่าชูขุยเสร็จก็ส่งคนน่ะไปปาระเบิดค่ะ ไปแจกระเบิดเย้าจีนะคะ เย้าจีก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วตัวของเย้าจีเนี่ยต้องการจะพาตัวเองนะคะ ไปหาชูโยเหวินให้ถึงนะคะ แต่เย้าจีอ่ะสลบไปนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะตายไหมนะคะ แต่ว่าเป็นอันรู้กันว่าไม่ตายนะคะ เพราะตอนหลังเย้าจีโผล่ออกมานะคะ เป็นอันว่าตอนที่สลบตอนโดนระเบิดนี้ก็แค่สลบไปนะคะ สลบไปก่อน จากนั้นนะคะในวังหลวงนะคะ ชูโยกุยเนี่ย ก็แจกลูกธนูค่ะ แจกลูกธนูคนที่แบบอยู่รอบๆตัวของฉูขุยนะคะ แล้วก็ฉูขุยโดนไปแล้วนะ โดนยิงล่วงไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ร้ายนะคะ ชูโยกุยก็ใส่ร้ายว่าเป็นฝีมือของชูโยเหวินนะคะ ร่วมมือกับหมาใจชิง เพื่อที่จะมาช่วยเอาตัวชูโยเจิ้นนะคะ องค์ชายสี่ไป ก็คือฆ่าทุกคนค่ะ ฆ่าพ่อตัวเองนะคะ ฆ่าฮ่องเต้ชูขุยนะคะ แล้วก็ฆ่าแบบคนรอบๆข้างชูขุย แล้วก็โทษคนอื่นนะคะ โทษว่าพระเอกกับหม่าไจ่ชิงร่วมมือกันนะคะ เป็นคนฆ่า แล้วเขาก็เลยแบบประกาศว่าเขาอ่ะจะต้อง ยกทัพนะคะ ไปฆ่าหม่าไจ่ชิงกับฆ่าชูโยเหวินนะให้ตายนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ประกาศแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ค่ะ บอกว่าเป็นความประสงค์ของชูขุยนะคะ จากนั้นนะเขาก็ไปกวาดต้อนค่ะ ไปจับขุนนางแล้วก็ขันทีนะคะ ที่เคยให้การรับใช้ชูขุย คือที่ชูขุยเขาเรียกว่าอะไรอะ ชูขุยเขาไว้ใจอะค่ะ เอามายิงตายหมดเลยค่ะ เอามายิงตายด้วยลูกธนูหมดเลยนะคะ ก็เหลือชีวิตไว้แค่องค์ชายสี่ ชูโยเจิ้นคนเดียวแล้วนะ ตอนนี้แล้วก็สงครามก็กำลังจะเกิดค่ะ ต่อมาค่ะ จากคนชั่วไปแล้วนะคะ ภาพก็ตัดมาที่กระท่อมน้อยกลอยใจค่ะ ที่ชูโยเหวินกับหม่าไจ่ชิงนอนอยู่บนเตียงนะคะ ฉากเปิดมาคือเขานอนอยู่บนเตียงกันนะคะ ตอนแรก แอดก็มอง <laughs> เอ๊ะ ตกลงเขายังไงกันเนาะ เขาอุ่นเตียงกันไหมนะคะ แต่ว่าด้วยความซอกแซกเราก็เห็นแล้วว่าไม่นะคะ ไม่ นอน เขานอนจับมือกันเฉยๆ <laughs> จริงจริง แอดมั่นใจว่าหลังจ่ายกับชิงเอ๋อเขานอนจับมือกันเฉยๆนะคะ แค่นอนจับมือ ไอ้ตอนนอนอะชูโยเหวินเขาก็ฝันว่าตัวเองอะปิดตานะคะ แล้วก็ฝึกเพลงกระบี่อยู่กับชูโยเจิ้นน้องสี่นะคะ ทีนี้ชูโยเหวินก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เอ๊ะ ตัวเองฝันถึงน้องสี่นะคะ เขาก็เลยคิดว่าอุ้ยน้องสี่ตอนนี้น่าจะอยู่ในอันตราย เขาก็รู้สึกกังวลนะคะ ทีนี้พอกังวลแล้วอ่ะ ร่างกายของชูโยเหวินพิษมันก็เหมือนจะกำเริบขึ้นมานะคะ ก็มีอาการแบบปวดเจ็บปวดบ่อยมากนะคะ อาการของชูโยเหวินก็คือแบบมันก็จะแยกเขี้ยวออกมานะคะ แล้วก็มีความเจ็บปวดตามร่างกายนะคะ ทีนี้ ต่อมาค่ะ ภาพตัดมาที่ทางแคว้นจิ้นบ้างนะคะ ทางพวกจี้ชงค่ะ พอรู้ข่าวที่ชูขุยตายแล้วนะคะ แล้วชูโยกุยเนี่ยขึ้นเป็นฮ่องเต้นะคะ ทางแคว้นฉินก็เลยตัดสินใจ ที่จะเตรียมทหารไปเพื่อทำสงครามค่ะ แล้วก็พร้อมกับช่วยชูโยเจิ้นนะคะ องค์ชายสี่ เพื่อที่จะให้องค์ชายสี่เนี่ยขึ้นครองราชย์นะคะ แทนไอชูโยกุยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเขาก็จะต้องบุกไปที่เมืองหลวงนะคะ เพื่อไปช่วยเอาองค์ชายสี่ออกมาก่อนนะคะ ทุกคนก็เลยตกลงตามนี้ค่ะ จากนั้นภาพนะคะก็จะตัดสลับไปมานะคะ ที่หน้าของชูโยกุย คือตัวชั่วก็ <laughs> คือภาพจากแคว้นหยางนะคะ ตัดเอ้ยคาด ขอโทษค่ะ ภาพนะคะจากไอ้แคว้นจิ้นนะคะของจี้ชงเนี่ยก็ตัดสลับมาที่แคว้นหยางนะคะ คือหน้าของชูโยกุยนะคะ คือ ชูโยกุยมันชั่วนะคะ แต่มันก็ไม่ได้โง่ไง ชั่วแต่ไม่ได้โง่นะคะร้ายอ่ะชูโยกุยก็เดาไว้เลยค่ะว่ามันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยว่าแคว้นจิ้นเนี่ยจะต้องทำอย่างนี้คือรู้ทันนะคะแล้วก็คือเดาถูกนะคะว่าพวกจี้ชงจะต้องถือโอกาสบุกเข้ามาเอาตัวขององค์ชายสี่ชูโยเจิ้นไปแน่นอนนะคะก็เตรียมแผนไว้รับมือเต็มที่ค่ะ ทีนี้ค่ะ มาที่องค์หญิงเป่าหน้ากันบ้างนะคะ อันนี้ก็ทำให้ตอนนี้มีสีสันขึ้นนะคะคือองค์หญิงเป่าหน้าเนี่ยตอนนี้นางอยากแต่งงานแล้วค่ะ คือนางคิดว่านางไม่ใช่เด็กแล้วนะคะนางโตแล้วนะคะนางก็เลยขอท่านขานนะคะบอกให้ส่งนางไปแต่งงานทีท่านขานก็แบบว่าเจ้าจะแต่งกับใครแต่งไปไหน เป่าหน้าก็บอกยังไม่รู้แต่ข้าโตแล้วข้าจะต้องแต่งงานอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบบังคับ พี่ชายนะคะบอกว่าเนี่ยมันส่งข้าไปแต่งงานทีข้าโตแล้วนะคะนี้ท่านขานก็ไม่เห็นด้วยค่ะ ก็พูดบอกว่าเจ้าเอา เขาเรียกอะไรคะมันจะต้องมีของมั่นใช่ไหมคะของมั่นหมายคือเจ้าชอบใครล่ะเจ้าก็เอาไปมั่นหมายเขาไว้สิแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เป่าหน้าก็เลยแบบจะต้องไปหาผู้ชายที่เขาจะต้องแบบให้ของก่อนนะคะคือของมั่นนะคะ เป่าหน้าตลกดีนะคะแล้วนางก็เลยเดินกระฟัดกระเฟียดนะคะออกไปจากกระโจมวังนั่นแหละค่ะแล้วก็ปลอมเป็นชายค่ะออกไปเที่ยวเล่นนะคะก็จะไปหาจี้ชงนั่นแหละก็จะไปหาชายหนุ่มที่นางอยากจะให้ของมั่นนะคะของมั่นที่นางเลือกก็จะเป็นเครื่องประดับค่ะโอ้โหสีเหลืองเป็นหยกเปล่าไม่รู้นะคะใหญ่มากค่ะใหญ่มาก <laughs> นี้พอนางเห็นจี้ชงในระยะไกลนะคะนางก็เลยได้ไอเดียว่านางอะไปสมัครเป็นทหารในกองทัพของจี้ชงดีกว่านะคะนี้เป่าหน้านางก็แต่งตัวเป็นเด็กผู้ชายค่ะน่ารักดีนะตัวเล็กๆแล้วก็นางเตี้ยมากค่ะนี่จี้ชงนะคะเห็นทหารเป่าหน้าแต่ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นองค์หญิงเป่าหน้าเนี่ย ก็เห็น ทหารเป่าหน้านะคะเดินแบกธงนะคะโซซัดโซเซไปมานะคะเพราะมันหนักธงมันหนักนะคะก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่ใครเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะคือองค์หญิงเป่าหน้าตลกมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ